สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของคุณผู้ชมกับรายการ The Coach ห้องที่ปรึกษาครับ แน่นอนครับเรายังคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกความรู้สึกและทุกความสัมพันธ์ในครอบครัววันนี้มีคุณแม่ขอปรึกษาอีกท่านหนึ่งครับซึ่งมีลูกผู้ชายตั้งสี่คนเนี่ยนะครับแต่คุณแม่เก่งมากๆนะครับก็เลี้ยงมาจนเติบโตอย่างคนโตนี่มีครอบครัวมีลูกของตัวเองคุณแม่ก็สบายใจแล้วนะคนที่สองนะครับก็ทำมาหากินอยู่ร้านติดกันก็เห็นเขาทำมาหากินก็สบายใจไปในเปราะหนึ่งคนที่สามกับคนที่สี่นั่นแหละครับนะที่เป็นประเด็นที่คุณแม่ยังคงห่วงอยู่เพราะว่าคนที่สามเนี่ยนะครับเรียกว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าตัวเองออกมาขายของนะส่วนคนที่สี่เนี่ยอยู่ในวัยเรียนแล้วก็คุณแม่เนี่ยว้าวุ่นมากๆเพราะว่าลูกก็อยู่ในวัยว้าวุ่นด้วยนะครับวันนี้คุณแม่จะได้มาคุยกับเราในรายการต้องต้อนรับนะฮะแม่วันฮะคุณฤษดาเมืองจันทร์ครับสวัสดีครับแม่วันครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ผิดจากที่แจ็คเล่าเลยนะประมาณนี้นะ
ค่ะ
มันหนักอยู่ที่คนที่สามคนที่สี่
ใช่ค่ะ
เอาละนะฮะวันนี้จะได้คุยครับกับคุณครูของเรานะครับซึ่งเก่งมากเป็นกระบวนกรและนักเยียวยาความสัมพันธ์ด้วยนะครับต้อนรับครูนาครูอังคณามาศรังสรรค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะวันนี้แม่วันนะฮะมีเวลา ยี่สิบนาทีในการคุยนะครับแม่วันพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
อ่าครูนาพร้อมไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับเราเริ่มปรึกษาครูนาครับ แม่วันครับเมื่อกี้ผมเท้าความก็เลยเดินทางมาถึงคนที่สามคนที่สี่ที่ยังคงกังวลอยู่เนาะนะฮะคนที่สามคุณแม่กังวลยังไงครับทำไมเขาถึงไม่เรียนหรืออะไรยังไงฮะ
ขออนุญาตนะคะ
เล่านิดนึง
คนที่สามเนี่ยค่ะ คือเป็นห่วงเขาตรงที่ เขาเรียนไม่จบ
อ่า
คือเขาเรียน ปวชเนาะ
ครับ
แต่ว่า คือเขาติดรอค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปแก้
ใจแม่อยากให้เขาไปต่อให้จบ
ใช่ค่ะ
คือเรื่องการส่งเสียอะไรไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
เนาะ
ก็
อยากให้จบอ่ะอืมนะแต่เขาตอบคุณแม่ว่าไงฮะ
อยากให้จบ คือประมาณช่วงนั้นเขาคงติดเพื่อนนะคะเขาคงติดเพื่อน
อ่า
แล้วก็ คือแม่จะพยายามแบบถามเขาอะค่ะ ว่า เอ่อ เรียนเรื่องเรียนเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเบี่ยง เขาบอกเขา เขาตามอยู่ เขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
จนสุดท้ายวันนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้ไปเรียน
ค่ะ
อืม
รอดอเขาก็เรียนแค่เทอมเดียว
อ๋อ ถือว่าเรียนแล้ว
ก็ เขาก็ตามค่ะก็ตามว่า
<laughs> เออ
เนี่ยเอ่อรอดอช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ
ครับครับครับ
เขาก็ประมาณว่าถามแล้วเขาบอกว่าครูให้เรียนทางออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะทำไมแต่ทำไมเราเห็นว่าข้างบ้านเขาเขาใส่ชุดรอดอไปโรงเรียนอยู่นะแต่ทำไมไม่เห็นเธอใส่ใส่เลยอ่ะ
อืม อ้าวคุณแม่ใครจะรู้บางทีข้างบ้านเราอาจจะสับขาหลอกก็ได้ลูกแต่งชุดรอดอแต่ไม่ได้ไปเรียนรอดอ
เขาบอก
คุณแม่คิดไหม ไม่คิดไม่คิด
ไม่ได้
<laughs> อ่าแต่ว่าสรุปภาพรวมก็คือคนที่สามก็คือยังไม่ ยังไม่จบจนให้คุณแม่สบายใจได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเขาหยุดแล้วตอนนี้คือเขาหยุดเรียนเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาตอนนี้เขาก็มา
มาช่วย
ช่วย พี่ชายเขาขายของ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะ
เออแจ็คคะพี่ขออนุญาตถามแม่วันนิดนึงค่ะว่าแล้วลูกคนที่สองเนี่ยที่ขายของอยู่ข้างๆแล้วคนที่สามไปช่วยเนี่ยคนที่สองเนี่ยเรียนจบไหมคะ
ครับ ครับ
เรียนจบแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เขาเรียนจบมหาลัยอ่ามกรุงเทพค่ะ
นะ อ่า
อ๋อค่ะ
แต่
แต่ อยากมีร้านของตัวเองมาเปิดร้านของตัวเองเนาะแต่ก็เก่งนะทุกวันนี้เขาขายพวกอะไรนะ
ค่ะ พิซซ่าบัฟโฟอะไรพวกอ่า
ของทานเล่น
ค่ะทานเล่นแล้วก็ช่วงเช้า
ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
ช่วงเช้าเปิดเป็นร้าน
ช่วงเช้าเป็นร้านกาแฟไข่ลวกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงฮะกิจการ
เพิ่งเริ่มใหม่ค่ะ
อ่าเออ
<laughs> ต้องคอยดูอีกสักระยะหนึ่งเพิ่งเพิ่งจะเริ่มได้แค่สอง
อ่า แต่ก็ภาพเป็นขยันทำมาหากินดี
ก็ก็ขยันดูและขยันอยู่ค่ะ
อ่านะฮะเอ้า
ค่ะ
เล่าให้เห็นภาพอีกทีนะฮะคุณอาครับคนที่สี่ฮะปัจจุบันนี้เรียน
ปัจจุบันนี้เขาเรียนอยู่มหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่ง
แต่เริ่มมีความกังวลเพราะว่า
ช่วงที่เปิดเทอมใหม่อะค่ะ
ครับ
ทางคุณครูเขาจะโทรมาตลอดเลยว่า
อืม
น้องไม่ส่งไม่ส่งงานคุณแม่ช่วยหน่อยน้องไม่ส่งงานนะตรงงานเนี่ยค่ะคือไม่ตามงาน
อืม ครับ
เขาบอกเขาจดไม่ทันมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอะไรเงี้ยแบบทำไมเธอถึงจดไม่ทันล่ะทำไมคนอื่นเพื่อนเธอถึงทันแล้วทำไมเธอถึงไม่ทัน้
โอ
เขาบอกว่า ก็มันไม่ทันอ่ะ
อ่าเขาก็จะมีเหตุผลแต่คุณแม่รู้สึกว่าทำไมแล้วคนอื่นเรียนได้ทำไมคนอื่นทำได้ทำไมเธอทำไม่ได้ นะคุณแม่อยากปรึกษาคุณอา เรื่องอะไรแล้วกับคนไหนก่อน
อ่าขอเป็นคนที่สามก่อน
เอาคนที่สามก่อนเนาะนะครับใจอยากให้เขาไปเรียนต่อเนาะ
นะคะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เขาไปให้จบอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะวันนี้เขาก็ให้คำตอบแม่ว่ามันไม่ทันแล้วแม่ ถูกไหมเออจะให้ผมกลับไปทำอะไรไม่ทันแล้วผมขายของแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะนะครับ
ก็ก่อนคุณแม่จะถามขอถามคุณแม่ก่อนค่ะว่า
ครับ
อ่าอย่างลูกคนที่สองที่เขาขายของเนี่ยคุณแม่สบายใจไม่ห่วงเขาแล้วใช่ไหมคะ
ว่าไม่ห่วงก็ห่วงอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า ธุรกิจการค้าขายทุกวันนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะแข่งกัน
ค่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่ค่ะ
แล้วทีนี้ เอ่อปริญญาตรีที่เขาได้มาเนี่ย ช่วยอะไรในการที่เขาขายของไหมคะ
ว่าช่วยไหม มันเขาเรียนคนละสายอะค่ะเขา
อืม
ค่ะ
จบการบิน
อืม
ค่ะเขาจบการบินเขาก็ไปทำงานหลายที่แล้วค่ะ แต่ว่า งานที่เขาทำตอนนั้นเขาทำล่าสุดเนี่ยค่ะที่เขาออกมาเนี่ยเป็นบริษัทขายรถที่ที่มันไม่ตรงกับสายที่เขาเรียน
ครับครับ
แต่เขาแต่เขาเขาไม่เลือกงานค่ะขอให้มีงานเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหางานยากที่อย่างที่
อืม
ถามเขาดูนะคะว่าทำไม
ครับ
อ่าเขาบอกว่าบริษัทเขาเลิกจ้าง
อืม
เขาคัดพนักงานออก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาอยู่ที่รังสิตอะค่ะเขาจบเขาจบที่มอรังสิตเขาก็อยู่ที่นู่นเลย
อืม
เขาเช่าคอนโดอยู่
ครับ
เขาก็เปิดร้านขายพวกเนี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ คือที่นู่นค่าที่มันแพงเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่กับแม่ที่บางบัวทอง
ครับ อ่า อ่า
ค่ะก็มาเปิดร้านที่นี่ก็รอดูอยู่แต่ว่าการขายของเขาอะค่ะเพิ่งเริ่มใหม่ไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะ
ไปได้แค่ไหน
จะไปได้แค่ไหน
อ่า
ก็เป็นห่วงค่ะก็เป็นห่วงเขาอยู่
ปัญหาก็คือ
ค่ะ
พอคนที่สามเนี่ยมาช่วยคุณพี่ขายของแต่แม่ อยากให้เขาเรียนให้จบนะยังไงก็ขอให้มี วุฒิติดตัวหน่อยถูกต้องไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปเขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาแล้วแต่คุณแม่คิดว่าพื้นฐานคืออยากให้จบปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่าเนาะปวชปวสแล้วก็เทียบเท่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ จะสื่อสารยังไงดีฮะคุณอาครับ
ไม่คือประเด็นก็คือในเด็กรุ่นเนี้ยเขาก็จะเริ่มเห็นแพทเทิร์นบางอย่างว่าการที่พี่เรียนจบปริญญาตรีท้ายที่สุด ก็ทำงานแล้วก็ สุดท้ายก็มาขายของซึ่งไม่ได้ใช้ปริญญาอันนี้คือสิ่งที่เด็กยุคใหม่เนี่ย เขาเริ่มสังเกตแล้วก็ทำให้ตัวเองอะไม่ค่อยอยากเรียนอันนี้คือ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากเอาตัวรอดได้โดยการที่ขายของ แล้วก็ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าจากการที่เขาไปลองเรียนแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเขา แล้วพี่ที่จบปริญญามาก็ไม่ได้เห็นว่าใช้ปริญญาเพื่อทำอะไร ค่ะคิดว่าเขาน่าจะมีความคิดประมาณนี้ค่ะ
อย่างนี้ต้องปรับที่หัวใจคุณแม่หรือยังไงฮะ
ค่ะก็คุณแม่อาจจะนั่งคุยกับเขาแล้วก็ลอง ลองฟังความคิดเห็นเขาแล้วแม่ก็อาจจะบอกความไม่สบายใจของแม่ไปเช่น เอ่อคุณแม่รู้สึกว่า อย่างน้อยมีปริญญาแล้วพอวันหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็อาจจะหางานทำได้ถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่คุณแม่เป็นห่วง
ค่ะ
ค่ะ ก็คุณแม่ก็อาจจะบอกความรู้สึกของคุณแม่ให้กับเขาได้แต่ท้ายที่สุด ชีวิตของเขาเขาก็จะประเมินว่าระหว่างเรียนหรือว่า ทำงานอันไหนที่เขารู้สึกว่ามันจะทำให้เขาไปได้ดีกว่ากัน เขาก็จะเป็นคนที่เลือกชีวิตของเขาเองค่ะ
คุณแม่เคยคิดมุมนี้ไหมฮะ ว่าเขาอาจจะเห็นพี่ชายของเขาก็จบปริญญามาการบินแต่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ตรงสายแล้วก็มาขายของ
บางทีก็คิดค่ะ
อืม
แต่ในใจลึกๆก็
ก็ยังอยาก
อยากให้เขาแบบ อย่างน้อยก็ ใบนั้นมันมันเป็นใบเบิกทางเนาะ <laughs> ประมาณว่าอ่าเขาอ่าเรียนไฟฟ้าค่ะ เขาก็น่าจะ มีโอกาส
อืม
ได้ไปทำงานการไฟฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็น
อ่าอ่า
ความคิดอะค่ะความคิดแม่อยากอยากจะให้เขามีอนาคตไปแบบแบบนั้น
แม่เคยแชร์ความรู้สึกนี้ไหมฮะเอาแบบขำๆนะไม่ใช่ว่าต้องไปสอนบังคับเนี่ยแกต้องไปเรียนนะแกจะได้มีวุฒิแต่เอาบอกแบบมุมเนี้ยว่าเออแม่คิดว่าลูกก็เรียนไฟฟ้ามาก็ถูกทางเนาะโอ้เดี๋ยวถ้าได้จบไปก็อาจถ้า มีโอกาสได้ทำงานก็เกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็น่าจะมีช่องทางเยอะแม่เคยเคยแชร์เขาแบบนี้ไหม
เคยคุยค่ะเขาเคยคุยอยู่เขาบอกว่า
อ่า แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่า อ่าช่วงไม่นานเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็เสียดายนะ เขาบอกเขาก็เสียดายนะแม่แต่ว่า ตอนเนี้ย มันค่อนข้างที่จะยาก มัน อย่างเขามีแฟนแล้วด้วยค่ะ
อ่า
<laughs> เขามีแฟนด้วยเขาก็เลยมีมีประมาณว่าเหมือนว่ามีอะไรรับผิดชอบแล้ว
อืม
ค่ะ ก็เลย จะจะนั่นกับเขายังไง
แล้ว แม่เคยถามต่อไหมครับว่าแล้วเราแผนเขาเขาแผนไว้ว่ายังไงชีวิตเขาอ่ะ
เคยถามค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็บอกว่ายังมองไม่เห็น
โอ้โห
ค่ะ เขาบอกยังมองไม่เห็นเลยเขาบอกตอนนี้ยังยังมองไม่เห็นว่าจะต้องทำยังไงตอน
แต่เอาแค่นี้ก่อนก็คือปัจจุบันมีแฟนแล้วนะฮะแล้วก็อยากรับผิดชอบชีวิตของคนอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาก็เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบว่า
อ่าอ่า
อ่าต้องรับผิดชอบคนนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่แต่ก็นั่น
อืมอืม เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณอาครับเราสามารถที่จะบอกความรู้สึกบอกความเป็นห่วงได้แต่สุดท้ายมันคือชีวิตเขาถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือลองให้เขาลองคุยกับแฟนเขาอะว่า เราแบบแม่แค่รู้สึกว่าแม่ไม่อยากให้เธอสองคนมีชีวิตที่ลำบากเหมือนแม่ หรือว่า ชีวิตน่าจะไปได้ดีกว่านี้ ถ้าเกิดลูกสองคนลองคุยกันและหาทางดูว่า
อืม
จะทำยังไงชีวิตถึงจะไปได้ดีกว่านี้ กลับไปเรียนดีไหมหรือว่าอะไรยังไงลองลองให้เขากลับไปคิดทบทวน เพราะว่าในเรื่องของการเรียนนะคะ ถ้ามันไม่ได้เกิดจากตัวเขาที่ตัดสินใจที่จะเรียน ยังไงมันก็ยากค่ะ มันก็ไม่ไม่ได้ไปได้ง่ายๆเพราะว่า
ครับ
เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเขาแล้วความพยายามมันก็จะหายไป ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาไปเพื่อให้ได้ปริญญาหนึ่งใบ แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตเขา เขาไม่ได้ตกผลึกเพื่อที่จะคิดเพื่อชีวิตของเขาเอง ยังไงการเรียนแบบนี้มันก็ยากสำหรับคนที่ไม่แน่ใจกับตัวเองอยู่แล้วค่ะ
อาจจะยากกับบุคลิกของของลูกคนนี้เนาะนะฮะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาอายุยี่สิบปีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อช่วงยี่สิบนี้นะฮะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเลยใช่ไหมคุณอาครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับเขากำลังเริ่มต้นที่จะมีชีวิต มีอาชีพ มีครอบครัวของเขาเองและเขาก็อยากที่จะเหมือนประมวลผลแล้วก็สร้างภาพของตัวเอง ซึ่งมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาจะต้องขับเคลื่อนตัวเองนะคะ
ก็อาจจะให้โอกาสเขาได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะแต่แม่อย่าลืมแชร์ความเป็นห่วงเนาะเอาแบบที่แชร์ความเป็นห่วงไม่ต้องสอนนะฮะแม่เอาแชร์ความรู้สึกเฉยๆนะนะครับคุณแม่ครับนะฮะลูกยี่สิบปีนะคนที่สามอ้าวเดี๋ยวเวลาหมดนะฮะตอนนี้เหลืออีกแค่เจ็ดนาทีกว่าๆคุณแม่ผมขออนุญาตไปที่อีกคนหนึ่งเลยได้ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อ่านะฮะคนนี้กำลังเรียนอยู่ครับชั้นมหนึ่งอายุสิบสี่กำลังว้าวุ่นเลยอ่าแต่ก็มีความน่ารักใช่ไหมฮะเพราะว่าเขายังช่วยงานคุณแม่นู่นนี่นั่นโน่นเปิดลงเปิดร้าน
ค่ะ
นะเขาก็มีความน่ารักหลายอย่าง
ค่ะ
อ่าแต่คุณแม่เป็นห่วงเพราะว่าคุณครูเริ่มบอกแล้วว่าเขาไม่ส่งงานไม่ตามงาน
ค่ะ
เออนะคุณแม่อยากปรึกษาครูนายยังไงปรึกษาได้เลยครับ
ค่ะเรื่องการเรียนเนี่ยก็คือเรื่องส่งงานค่ะแล้วก็อารมณ์อารมณ์ของเขาค่ะเวลามาเปิดร้านหรืออะไรเงี้ยอ่าลูกค้าก็จะเห็นจะเห็นลูกแบบมาช่วยแม่ทำนู่นทำนี่ลูกค้าก็จะชม
อ่า
จะชมแล้วเขาจะเป็นคนที่อารมณ์แบบเจ้าอารมณ์ค่ะ
อ่า
จะจะเรียกว่าเจ้าอารมณ์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็คือลูกค้าจะชมว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นเก่งเนาะดีเนาะบางทีเขาก็อารมณ์ไม่ดีเขาก็ดึงชักสีหน้าใส่ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ตึงเลยตึงเลยตัวตึงเลย
ตึงเลยแบบ เนี่ยจะบอกทำไมทำอย่างนี้ทำนิสัยแบบนี้ไม่เอานะลูก
อืม
ลูกค้านะอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ฟึดฟัด
อ่า อ่า
อารมณ์ค่ะตรงเนี้ย
แต่แค่บางที
เป็นบางทีกับ
บางทีก็ดีบางทีก็ครับอะไรอย่างนี้ไหมอ่า
<laughs> แต่แต่แต่ซะส่วนใหญ่เนี่ยอารมณ์เขาจะจะเป็นตึง
จะเป็นตึงส่วนส่วนใหญ่จะตึง
ค่ะ ก็ทีนี้พอเวลาเขาตึงเนี่ย คุณแม่ทำยังไงกับเขาคะ
อารมณ์แม่ก็ขึ้นเหมือนกันบางที
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเลยตรงนั้นเลยไหมฮะตรงนั้นเลยวินาทีนั้นเลยเอาต้องต้องตรงนี้เลย
มันมันก็บางทีมันก็ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้าง
อ่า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 
แต่ก็แต่ก็คุยกับเขาดีๆนะคะบอกว่าอย่างนี้ไม่ดีนะ
อืมแต่ไม่ใช่เสียงนี้ ตอนนี้บอกว่าไม่ดีนะนี่ลูกค้านะไม่ได้ไม่ได้เสียงนี้แน่ใช่ไหม
ก็ไม่น่าจะจะจะแรงมากแต่ก็
เออ
แต่ก็นั่นอะอารมณ์
เออเออเออ
แม่ก็มีอารมณ์เหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าครับครับครับ
ไม่แม่ดีนะลูกแบบนี้ไม่ดีนะไว้หน้ากันบ้างอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เออ อ่า เออ
เอ่ออยากให้คุณแม่เห็นแพทเทิร์นนะคะว่า เด็กเนี่ยเรียนรู้การใช้ชีวิตจากผู้คนที่อยู่รอบๆข้างเขาที่ปฏิบัติกับเขา แล้วเวลาที่มันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่โอเคอ่ะ จริงๆอ่ะเขากำลังเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่าคนทำกับเขายังไง แล้วเขาก็เอา รูปแบบแบบนั้นน่ะ ทำต่อเหมือนเรียนแบบแหละค่ะ
อืม
แต่มันเป็นเพราะว่า บางทีเวลาที่ เอ่อเขาเขาทำไม่ถูกเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องแบบเรียนรู้ที่จะคุยกับเขาดีๆแล้วก็บอกกับเขาว่า นี่ลูกค้านะลูกถ้าเวลาที่เราพูดกับเขาแบบนั้นเนี่ย มันก็ไม่ดีอะลูก แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มี แบบอย่างของการสื่อสารดีๆกลับไปที่เขา เป็นการที่แบบบางทีเราตะคอกใส่เขาหรือว่าลงมือกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะ มีแพทเทิร์นแบบนั้นที่จะทำให้กับคนอื่นนะคะ มันเป็นกระจกสะท้อนกลับมาว่า เขาได้รับแพทเทิร์นอะไรที่คนปฏิบัติต่อเขา แล้วเขาก็ทำมันกลับไปที่ คนอื่นเพราะว่าเขาไม่มีแบบอย่างนะคะ
คุณแม่อาจจะต้องลองปรับที่ตัวเองก่อน ปรับได้ไหมฮะไหวไหมฮะ
ได้ค่ะ
คุณอาครับผมมาเข้าใจแม่นะบางทีณวินาทีนั้นอ่ะมันขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันแบบลูกค้าด้วยนะเราก็คนทำมาหากินนะไม่มีลูกค้าเราก็อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมฮะโกรธกันไปใหญ่เลยทีนี้ฮะถ้าวินาทีที่อารมณ์ขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้เป็นไงไม่รู้แต่หลังจากนี้ควรทำไงคุณอาครับ
ค่ะ
ก็ในตอนที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์คุณแม่ก็ต้องมีภาพว่าถ้าอารมณ์ขึ้นคุณแม่ควรที่จะทำยังไงกับเขา
อืม
ในแบบที่เป็นแบบที่ดี
อืม
เพื่อที่ว่าพอตอนที่มันขึ้นมาภาพเนี้ยก็จะเตือนสติเราว่า เราควรที่จะแสดงพฤติกรรมยังไงกับลูก เอออันนี้สงสัยอะค่ะรอบๆชีวิตของคุณแม่เนี่ยมีใครที่แบบรู้สึกว่าเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีมากๆแล้วคุณแม่รู้สึกว่า อยากให้ลูกเป็นแบบเขาไหมคะ
ตรงประเด็นเลยมีค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
มีค่ะ
ใครครับ
ก็อย่างเช่น เป็นแม่ค้าด้วยกันนะข้างๆเป็นร้านเปิดเนี่ย
อืม
เอ๊ะทำไมเขา ลูกเขา อะไรประมาณเนี้ยชอบเปรียบเทียบ
อืม
<laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าชอบอะค่ะก็เห็นว่าเออดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ดีว่าเขาสอนลูกอย่างนี้อย่างนี้ดีนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้แหละที่นายอยากให้คุณแม่เห็นนะคะว่าบางทีอ่ะเรามักจะเปรียบเทียบลูกของเรากับลูกของคนอื่น โดยที่เราลืมเปรียบเทียบตัวเรากับแม่ของเด็กคนนั้น ว่า เออ เขาสอนลูกดีนะ แล้วเราควรที่จะเปลี่ยนตัวเองยังไง ตรงนี้คือสิ่งที่คุณแม่ควรจะเริ่มต้นเรียนรู้ที่ตัวเราเองค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกเรียนรู้จากพฤติกรรมที่เราทำต่อเขา แล้ว มันก็เกิดผลที่เขาเอามาใช้กับชีวิตของเขานะคะ
อืมอืม
ค่ะ
สังเกตแต่ลูกเขาแต่สังเกตไหมครับว่าแม่เขามีพฤติกรรมยังไง
สังเกตค่ะ
สังเกตใช่ไหมฮะมีอะไรที่ดีในตัวเขาบ้างที่แม่เห็น
ก็สังเกตอยู่ ก็คือ อ่า ตัวแม่เองก็คิดว่าการศึกษาพื้นฐานของพ่อแม่เขา
อ่า
ก็คิดค่ะจากจากพื้นฐานของเรา
อ่า อ่า
คนต่างจังหวัดเนาะก็ก็ก็อย่างแม่เนี่ย ก็คือการศึกษาก็ก็ไม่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 เหมือนเขาหนึ่งละสอนลูกก็จะไม่เหมือนเขาสองละ พื้นฐานตัวแม่เองคิดว่าน่าจะเป็นจากพื้นฐานในการเลี้ยงแต่บางทีมันปรับไม่ได้หรือเปล่าไม่ไม่ทราบ
ตรงประเด็นไหมฮะคุณอาครับเหลืออีกสามสิบวิครับ
<laughs>
ค่ะ ก็ถ้าคุณแม่ปรับไม่ได้แล้วคุณแม่คิดว่าเราจะให้ลูกปรับยังไงล่ะคะ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าคุณแม่ยังเห็นแบบแผนที่รู้สึกว่าเอออันเนี้ยดี แต่ว่าคุณแม่ยังปรับไม่ได้ แต่คุณแม่คาดหวังให้ลูกปรับ ซึ่งมันยากมากสำหรับเขานะคะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่อาจจะต้องลองไปสังเกตดูนะครับจริงๆบางทีมันแค่พื้นฐานครอบครัวของแต่ละครอบครัวที่ไม่เหมือนกันเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นประเด็นนะแต่ตอนนี้เรากำลังคุยถึงพฤติกรรมที่เขาแสดงออกเรื่องอารมณ์ครับคุณแม่คุณแม่ไปดูสิข้างบ้านเขามีอารมณ์กันไหมนะเวลาเขามีอะไรไม่ได้ดั่งใจเขาใช้วิธีการไหนจัดการอารมณ์ของพวกเขา ถูกไหมคุณแม่ เอาไปเนาะเอาไปให้ตรงประเด็นนะคุณแม่เออนะฮะจะได้ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่คุณแม่ห่วงก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะ นะครับนะส่วนเรื่องของการลงการเรียนก็อย่างที่บอกครับคุณแม่ครับเหมือนกันเลยนะฮะก็คือ เดี๋ยวคงจะต้องให้ให้เขาเลือกนะครับด้วยตัวเองแต่ว่าตอนนี้มันแหมอยากจะให้ไปต่อนะครับเพราะว่าจริงๆอยากให้พูดมุมเรื่องของการเรียนด้วยนะคุณแม่นะแต่ว่าหมดเวลาครับคุณแม่ครับโอ้ นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแม่วันที่มานั่งคุยกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณคุณอาขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อารมณ์ ของลูกคนที่สี่ก็คือเป็นห่วงมากที่สุดก็คือคนที่สี่เกี่ยวกับอารมณ์อะค่ะแล้วก็ของตัวแม่ด้วย ที่จะไปปรับเปลี่ยนที่คุณอาให้ให้ความรู้ตรงการปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง ทัศนคติจากดูจากคนอื่น แล้วก็ตัวเรา
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บางทีมักจะเปรียบเทียบลูกของตัวเองกับลูกของคนอื่น นาก็อยากจะแนะนำว่าให้เราลองสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเองแล้วลองเปรียบเทียบตัวเรากับคุณแม่หรือคุณพ่อบ้านนั้นนะคะว่า มีวิธีการ สร้างความสัมพันธ์กับลูกที่เหมือนกันไหมถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเราลองเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองเราจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าทันทีที่เราเปลี่ยนแปลงได้ลูกก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลยค่ะ